มาต่อกันอีกคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนยังยังไม่นอนเนาะ ก็มาฟังต่อ <laughs> ก็ เอ่อ เมื่อกี้พูดถึงการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ไม่อนุญาตให้เขามาทำร้ายเราแล้วเนาะ เออ ไม่อนุญาตให้เขามาทำร้าย หรือว่าทำอะไรกับจิตใจเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เปรียบเหมือนเราตัดเนื้อร้ายค่ะ เนาะ แต่ก่อนที่เราจะตัดเนื้อร้ายอ่ะ อันนี้มาขยี้นิดนึงนะ ก่อนที่เราจะตัดเนื้อร้ายอ่ะ เพื่อนๆพอรู้เนาะ กระบวนการวินิจฉัยทางการแพทย์ใช่ไหม ก่อนอื่นเขาก็ต้องอะไร มีอาการใช่ไหมคะ มาหาหมอถูกไหม พอหาหมอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะสั่งตรวจเลือดถูกไหมคะ อืม ตรวจเลือดเสร็จปุ๊บ อุลตราซาวด์ เจาะชิ้นเนื้อเนี่ย ปึ๊บ นะ สรุปเป็นเนื้อร้าย มันก็เปรียบเหมือนการที่เรา ที่ ที่ ที่เปิ้ลทำนะ เปิ้ล เปิ้ลเอามาเปรียบกันนะ อืม มาชวนให้คิดเนาะ ก็เหมือนกับว่าพอเราอะมีอาการไม่พอใจ <laughs> มีอาการโมโห หงุดหงิดนะ อืม เริ่มตอบโต้ เริ่มมีน้ำโหนะ เริ่ม เริ่มพูดไม่ดีนะคะ เออ เริ่มแบบพูดจากระทบกระเทียบส่อเสียดนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเริ่มมีอาการ พอเริ่มมีอาการปุ๊บอะ เราก็ต้องมาวินิจฉัยค่ะ ว่าตัวเองเป็นอะไรนะ เออ พอวินิจฉัยรู้ปุ๊บว่าสาเหตุเกิดจากสิ่งนี้ที่มีคนแบบนี้มาทำกับเราเนาะ เราก็มาดูว่าทำไมคนคนนี้ถึง ถึงมาทำกับเรา นึกออกไหม เออ เนาะ ก็เหมือนที่เปิ้ลบอกเนาะ เพราะเปิ้ลก็ไปได้คำตอบในคลิปคลิปหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าเกี่ยวกับพลังงานเนาะ กับกฎการแรงดึง แรงดึงดูดใช่ไหม เราเป็นคนยังไงเราก็มักจะเจอคนแบบนั้นนะคะ อืม ทั้งๆที่เราก็จะปฏิเสธนะ ถูกไหม ทุกคนก็จะปฏิเสธว่าไม่ ฉันไม่ใช่คนแบบนี้เนาะ อืม แต่หลักการของ ของการที่จะวินิจฉัยได้เนาะ ก็คือเราต้องใช้ตรรกะค่ะ ตรรกะคือการยอมรับความจริง อืม ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ จะทำให้รู้ว่าเรามีชิ้นเนื้อที่เป็นเนื้อร้าย อ่า เนาะ เปรียบเสมือนคน คนเนี้ยที่มาทำให้เรามีจิตใจทุกข์นะคะ แล้วก็ทำให้เรา เอ่อ มีพฤติกรรมหรือว่ามีแบบ ถ้าพูดทางธรรมะก็คือศีลขาดเนาะ <laughs> นะ พูดจาส่อเสียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ไม่ได้พูดปดอย่างเดียวเนาะ ศีลข้อสี่นะคะ อืม แล้วมันทำให้เราหงุดหงิด จิตใจมันขุ่นมัวนะคะ จิตใจมันไม่ มันไม่ผ่องใส มันไม่ มันไม่ได้มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงแต่คำพูดของเขาที่เขามาว่าเราอยู่นั่นแหละ อืม ว่าอยู่นั่นว่าเราผิดไหม เรายังไงไหม แล้วเราต้องทำ คือมันกลายเป็นวนลูปนะคะ เออ วนลูปหมายความว่าสมัยก่อนเปิ้ลก็เป็นเนาะ เป็นคนคิดเยอะคิดมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนพอใจกับตัวเราเนาะ เออ มันคือหลุมพรางนะคะ มันคือกับดัก เราจะต้องดึงตัวเองออกมาจาก จากจุดนั้นก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ แล้วพอเรารู้ เราเข้าใจตรรกะ แล้วเรายอมรับความจริงแล้วว่า อ๋อ เราอาจจะมีอะไร หมายถึงว่า กิเลสนอนก้นเนาะ อัตตาที่อยู่ในตัวเราที่เขาก็เลยมาสะท้อนให้เราเห็นอย่างเงี้ย พอคิดแบบนี้ได้ปุ๊บนะ หายโกรธเลยค่ะ <laughs> แปลกไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า พอคิดแบบนี้ได้ปุ๊บ อ๋อ เขามา เออ เมื่อก่อนเราเคยเป็นแบบนี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แล้วคำพูดที่เราว่าให้เขาอะ ก็ว่าเขาก็เคยโดนแบบนี้ ทำไมเขามาทำแบบนี้ เออ มันก็สะท้อนกลับมาในใจเรานะ ว่า เออ เราว่าเขาอะ ว่าเขาเป็นแบบเนี้ย เมื่อก่อนเราก็เป็นเว้ย เออ เราก็เป็นเว้ย เออ เราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนนะคะ เราถึงจะวินิจฉัยได้ ถูกไหม เราถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตัดเนื้อร้าย นั้นทิ้งซะ <laughs> เนาะ มันก็ต้องวางแผนผ่าตัดใช่ไหม เออ ถ้าเปรียบเหมือนแบบแพทย์นะ เออ ทางการแพทย์เนาะ เราต้องวางแผนผ่าตัดว่าเส้นเลือด เออ ชิ้นเนื้อตรงนี้อยู่ตรงไหน มีเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดเล็ก มีเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ต้องมาวางแผนว่าจะต้องใช้ด้ายเบอร์อะไร เข็มเบอร์อะไร มีดอะไรเนาะ ต้องใช้เทคนิคการผ่าตัดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันค่ะ มันก็คือกลยุทธ์ที่เปิ้ลคิดขึ้นมานั่นแหละว่าทำยังไงไม่ให้ใจเจ็บ คำว่าใจเจ็บนี่มันเจ็บเนาะ พอพูดเสร็จปุ๊บมันเจ็บเลย <laughs> ไม่ให้ใจเจ็บนะคะ อืม ไม่ให้ ไม่อนุ ไม่ ไม่ให้ใครหรือว่าสิ่งเหล่านั้นนะ อันนี้เปิ้ลไม่ได้พูดถึงว่าแค่คนที่ร่วมงานกับเปิ้ลนะ หมายถึงว่าคนที่ คนเท่านั้นที่ทำกับเรา หมายถึงว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ การกระทำแบบนั้นที่อาจจะเป็นคนอื่นมาทำกับเราก็ได้เนาะ การกระทำแบบนี้จะไม่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอีกแล้ว รู้สึกแย่ รู้สึกทุกข์ รู้สึกขุ่นมัวนะคะ เราก็ต้องหากลยุทธ์เนาะ หากลยุทธ์ กลยุทธ์ของเปิ้ลก็คือว่า เปิ้ลก็จะตีกรอบก่อนนะคะ ว่า ว่าจะให้ใครเข้ามาในขอบเขตของเราบ้างเนาะ หรือเราจะต้องกลับมาพิจารณาใหม่ว่า คนที่เราเคยอนุญาตให้เขามาอยู่ในขอบเขตของเราเนาะ มามีอิทธิพลกับเรานะคะ ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ย มันเป็นยังไงเนาะ สำหรับเปิ้ลเองอย่างคนเนี้ย เมื่อก่อนน่ะ ก็รู้จักกันนะ แล้วก็ โอ้โห มีอะไรก็ปรึกษากันน่ะ เอาพูดง่าย เราไม่ค่อยปรึก เราเป็นคนรับฟังอยู่แล้วเนาะ เขาก็จะมาปรึกษาเรา ณ วันที่เขาไม่มีใคร เขาก็มาร้องไห้กับเรานะ เออ แต่ณวันนี้แปลกไหม มันกลับหน้ามือเป็นหลังเท้า <chuckles> แรง ก็แรงนะคะ ก็จริงอ่ะ มันความรู้สึกมันแบบนั้นจริงๆ มันแบบ โอ้โห ทำไมเขามาทำกับเราแบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ย วันที่เขาไม่มีใครเราก็ปลอบประโลมเขานะ เราก็ปกป้องเขาวันที่มีคนมาว่าอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ที่เราก็ยังไม่รู้จักเขามากนะคะ อืม ก็คือปกป้องในแบบไม่ใช่แบบว่าเอาตัวออกรับแทนหรือว่าอะไรนะ ปกป้องในลักษณะที่แบบว่าพูดให้เป็นกลาง พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งชวนให้คิดว่าสิ่งที่เขารับรู้รับฟังมา มันก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมามันแปลกเนาะ เออ แต่จริงๆมันไม่แปลกหรอกค่ะ มันก็เหมือนตอนที่เรามีแฟนใช่ไหม เออ นะ แต่สุดท้ายก็เลิกกัน พอเลิกกันปุ๊บ กลายเป็นเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย มันแบบนั้นเลยค่ะ อารมณ์แบบนั้นเลย เออ จนทำให้เปิ้ลรู้สึกว่า อ๋อ ที่เขาบอกว่าหมดบุญกันคือแบบนี้เนาะ อืม เขาบอกว่าคนเราเป็นคู่บุญกัน มีคู่บุญใช่ไหม แต่ถ้าเราทำบุญโดยที่เราไม่เติมบุญน่ะนะ อืม หรือว่าทำบุญแล้วก็เราก็ทำบาปไปทุกวันเนาะ เออ การทำไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนื้อเดือดร้อนใจอะไร ทั้งๆที่เราไม่ผิดอะนะ ก็ ก็มี ก็เป็นบาปนะคะ แต่เป็นบาปเล็กน้อยเนาะ ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็ใช้บุญหมดไปเรื่อยๆเนาะ และยิ่งตอนเป็นคู่กันนะดีกันนะ แต่พอหมดบุญกันเท่านั้นนะคะ <chuckles> คิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะ คงนึกภาพออกเนาะ พอหมดบุญกันเท่านั้นนะเนาะ โอ้โห แทบจะตีกันเลยนะ นะ ไล่บี้กันแบบ โอ้โห ทุกเม็ดอะ อะบอกเลย กลายเป็นแบบ โอ้โห รักอันหวานหอม อันนั้นมันกลายเป็นขื่นขมระทมทุกข์ไปในพริบตานะ เออ จริงไหม เนาะ อืม เปิ้ลก็เลย ในคลิปนี้ก็เลยจะมา มาแบบ มาชวนให้เพื่อนคิดเนาะว่า คนเรามันหมดบุญกันได้ค่ะ ไม่ได้แบบหมายถึงตุยเย่นะ <chuckles> หมายถึงว่าความสัมพันธ์เนาะ พูดในเชิงความสัมพันธ์นะคะ ตอนแรกก็ดีๆกันอยู่กลายเป็นไม่ดีกันซะอย่างนั้นน่ะ หรือว่าบางคนไม่ดีกลายเป็นดีซะงั้นน่ะ อ่ะก็มีนะคะ เออ มันก็มีนะ มันมีหลายแบบดังนั้นน่ะเราอย่ายึดถือค่ะ พอจิตใจเราไม่ยึดถือ จิตใจเราจะวาง จิตใจเราจะคลายเนาะ แล้วเราก็จะเข้าใจในธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนาะ เราก็จะไม่คาดหวัง เพราะคาดหวังมันมักจะเสียใจถูกไหม อืม เนาะ ทำตัวเองให้ดี ทำทุกขณะจิตให้ดีเนาะ ทำดีในทุกโอกาสที่ทำได้ ก็มาชวนเพื่อนๆทำความดีกันเนาะ เออ ความดีก็คือทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขแต่ไม่เดือดร้อนใคร หลักการง่ายๆมีแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องไปวัดก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ทำได้หมด แค่นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจหนึ่ง ออก สอง อย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องพุทโธก็ได้เนาะ หายใจอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันนี้ก็ได้บุญนะคะ วันนี้ก็ส่งเพื่อนๆเข้านอน